ณ บัดนี้เป็นต้นไป ขอเชิญพบกับประวัติ อดีตนายกสมาคมสโมสรลูกเสือจังหวัดราชบุรี และเป็นผู้ตรวจการลูกเสือสังกัดสำนักงานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ อาจารย์ประกิต ธาราพันธ์ อาจารย์ประกิต ธาราพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัจจุบันพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ทับยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเจดีหัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี อาจารย์ประกิต ธาราพันธ์ ได้สมรสกับคุณอารี ธาราพันธ์ ได้ดำเนินชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบัน มีบุตรสองคน และได้บรรจุเข้ารับราชการเป็นครูครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อย ที่โรงเรียนบางแพปฐมวิทยา ต่อมาได้รับเลื่อนขั้นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งต่อที่โรงเรียนสายธรรมจันทร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งต่อที่โรงเรียนแห่งที่สาม โรงเรียนท่าม่วงราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี และสุดท้ายได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการครั้งสุดท้ายที่โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี และได้เกษียณอายุราชการที่นั่น ผอ.ประกิต ธาราพันธ์ ได้รับรางวัลมากมายจากสถาบันต่างๆ เช่น ได้รับโล่เกียรติคุณผู้บริหารสถาบันดีเด่น จากสถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และได้รับโล่เกียรติคุณคุณครูของชุมชนจากครุสภาราชบุรี ผอ.ประกิต ธาราพันธ์ ในด้านของงานลูกเสือได้เป็นวิทยากรที่ดีตามหลัก ห้า เอฟ ดังนี้ F ที่หนึ่ง Faith มีความศรัทธาในด้านของวงการลูกเสือ สอง Free มีเวลาให้กับด้านงานลูกเสือ สาม Family มีครอบครัวที่อบอุ่นและเข้าใจในการทำงานของด้านลูกเสือ สี่ Fun มีอารมณ์สนุกสนาน ล่าเริงแจ่มใส ห้า Finance มีฐานะทางด้านการเงิน ไม่มาเบียดเบียนทางด้านการเงินราชการเกี่ยวกับงานลูกเสือ ในด้านของความศรัทธา ผอ.ประกิจ ธาราพันธ์ ยึดในอุดมการณ์ของลูกเสือมาโดยตลอด ได้เข้าร่วมกิจการปฏิบัติงานลูกเสือมาโดยตลอด เป็นระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี ตั้งแต่สมัยมัธยมศึกษา ได้รับแต่งตั้งเป็นสารวัตรลูกเสือ และได้รับราชการจึงเป็นผู้บังคับบัญชาการลูกเสือ และได้มีโอกาสเข้าร่วมอบรมวิชาการกับลูกเสือทั้งลูกเสือสำรอง และลูกเสือสามัญ ได้เข้าร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้อบรมวิชาให้กับลูกเสือ และได้รับขั้นวุฒิแบบเกือบทุกรุ่นที่จังหวัดราชบุรีจัดขึ้น และได้มีโอกาสเข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอีกด้วย แต่ผลงานในด้านของกิจการลูกเสือ ผอ.ประกิจได้เข้าร่วมยังมีอีกมากมาย ผอ.ประกิจ ธาราพันธ์ ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการก่อตั้งสมาคมสโมสรลูกเสือจังหวัดราชบุรี ปัจจุบัน ผอ.ประกิจ ธาราพันธ์ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการลูกเสือ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ และได้เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมสโมสรลูกเสือจังหวัดราชบุรี และในครั้งนี้ได้เป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่ง ผอ.ประกิจ ธาราพันธ์ ได้สละเวลา สละแรงกาย เพื่องานลูกเสือมาโดยตลอด และในที่สุด วันนี้ ผอ.ประกิจ ธาราพันธ์ ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ อันเป็นเกียรติประวัติของวงการลูกเสือไทย ในจังหวัดราชบุรี ผอ.ประกิจได้รับพระราชทานเหรียญเป็นคนแรกในจังหวัดราชบุรี ที่ทำงานเพื่อวงการลูกเสือไทยมาโดยตลอด ณ ที่จังหวัดราชบุรี